สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผู้ใดแฟนลิเวอร์พูล ห้ามพลาดเด้อค่ะเด้อมื้อนี้สิมา รีวิว ของ พวกเสื้อพวกหมวกผ้าพันคอมาจากลิเวอร์พูลโดยตรงเลยค่ะ ไปเที่ยวอังกฤษเนาะค่ะเนาะปีที่แล้วก็เลย ลูกชายว่า แม่นะเป็นตัวแทน ให้แน่พะนะเพิ่นว่าเพิ่นมักลิเวอร์พูล แม่บ่แม่นแฟนบอล <laughs> แม่ก็เลยบ่รู้จักทีมใดเป็นทีมใดเนาะค่ะเนาะ ก็เลยไปตอนแรกอ่ะ ไปตอนแรกคือไปผิดทีมเนาะค่ะเนาะไปตอนแรก ไปแมนยูว่าซั่น ลูกเราว่าแม่ไปผิดทีมพะนะไปไหมไปไหมบิวมักลิเวอร์พูลว่าซั่นโอ้ยจักแล้วแม่บ่รู้จักเนาะแม่บ่เคยสนใจบอลน่ะนะค่ะ ก็เลยต้องไปใหม่ค่ะก็เลยกลายไปเป็น ไปใหม่ก็เลยไปเป็นไปลิเวอร์พูลเนาะค่ะเนาะ บัดนี้มื้อนี้สิมารีวิวให้เบิ่งค่ะว่าได้หยังแหน่ มาให้ลูกชายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า ลูกชายสองคนเนาะค่ะซื้อให้คนละชุดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ากับคนหนึ่งหอบเอาออกจากถุงพลาสติกค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู ถุงมาจังใดกับมาจังสั่นค่ะเบิ่งซอยกัน แฟนลิเวอร์พูลห้ามพลาดเด้อของแท้มาจากสโมสรลิเวอร์พูลโดยตรงเลยเนาะค่ะเนาะจากประเทศอังกฤษเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะ เอาผ้าพันคอก่อนแล้วกันเนาะค่ะเนาะ ผ้าพันคอสวยๆค่ะ จากลิเวอร์พูลเบิ่งดูยังบ่ทันได้เอาออก แม่ขึ้นไปเห็นว่าแม่นเอาออกอันนั้นแล้วยังบ่ทันได้เอาออกอยู่ค่ะโอ้ยผสมกับแม่ไปหิ้วมาให้เนาะ อันนี้ก็ผ้าพันคอเนาะค่ะเนาะอยู่ราคา12 ปอนด์ค่ะ12 ปอนด์เห็นบ่ค่ะนี่12 ปอนด์12 ปอนด์ถ้าเป็นตีไป4ปอนด์ละ40 บาทบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้40 บาทอาจสิไม่เกินนิดๆหรือว่าอาจสิไม่ลดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าค่าเงินมันขึ้นมันลงเนาะค่ะเนาะ12 ปอนด์ก็ประมาณ ตีไป12 ปอนด์480 บาทค่ะ12 ปอนด์เนาะค่ะเนาะ มีสองแบบค่ะผ้าพันคออันนี้ลูกชายใหญ่สงสัยสิ ลองเบิ่งแล้วล่ะลูกชายใหญ่นี่ เป็นปีแล้วเด้นี่พี่น้องไปมานี่แต่ว่าบ่ยอมใส่กัน พื้นนี้ 15 ปอนด์ค่ะบ่รู้ว่ามันความแตกต่างมันอีหยังเนาะค่ะเนาะ พื้นนี้สิเป็นแบบนี้ แต่ว่าพื้นนี้สิเป็นลายแบบนี้เนาะค่ะพื้นนี้12 ปอนด์ มือปักคือกันค่ะปักคือกันแต่ว่าพื้นนี้สิ12 ปอนด์เนาะค่ะเนาะ ผืนนี้จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ปักตัวใหญ่ ตัวนี้ปักสิตัวใหญ่เนาะค่ะเนาะ ผืนนี้สิตัวน้อย นี่ค่ะ ผืนนี้สิตัวน้อย ผืนนี้สิตัวใหญ่ ผืนนี้ 12 ปอนด์ แต่ว่าผืนนี้ 15 ปอนด์ค่ะ 15 ปอนด์ 15 ปอนด์ก็ประมาณ 10 ปอนด์ก็ 10 ปอนด์ก็ 400 เนาะค่ะเนาะ อีก 5 ปอนด์ก็ประมาณ 600 ค่ะ ประมาณ 600 บาทเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ผืนนี้ ผืนนี้ประมาณ 480 ผืนนี้ประมาณ 600 บาทค่ะ อันนี้คือจากสนามลิเวอร์พูลเลยเด้อค่ะ โดยตรงเลยค่ะนี่ ว่าลูกมักเนาะ แม่มีโอกาสได้ไปก็เลย ตามความฝันให้ลูกจักหน่อย <laughs> เขามักมาเนาะค่ะเนาะ มานี่ก็ อันนี้หมวก หมวกค่ะ หมวกงามงามพี่น้อง หมวกลิเวอร์พูลค่ะ นี่ สวยงาม งามบ่ค่ะพี่น้อง งามเนาะ หมวกนี่ก็สิประมาณ หมวกนี้ 20 ปอนด์ค่ะ 20 ปอนด์ 20 ปอนด์ เห็นบ่คะเนี่ย 20 ปอนด์ นี่ค่ะ 20 ปอนด์ ปอนด์ละ 40 บาท 20 ปอนด์ก็ 800 บาทเนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าของแท้มาจากสนาม ก็โอเคอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะ ใบนี้ก็สิ ใบนี้ลูกชายคนใหญ่ใส่หรอกค่ะ ใบนี้สิเป็นแบบนี้ค่ะ ความแตกต่างมัน ใบนี้มันสิเป็นแบบนี้เนาะค่ะ เป็นรูดออกรูดเข้าเนาะค่ะ ตามที่แบบว่าเฮากระชับหัวเฮาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าใบนี้สิเป็นแบบตัวเหนียวตัวหนามเนาะค่ะเนาะ เลื่อน สามารถเลื่อนได้คือกันค่ะ แต่ว่าสิเป็นสองแบบ แต่ว่าความแตกต่างก็บ่รู้ว่ามันเป็นย้อนหยังเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าราคาส่ำกันล่ะค่ะ ราคา 20 ปอนด์ 20 ปอนด์ก็ประมาณ 800 เนาะค่ะเนาะ สำหรับหมวก มีให้เลือกหลายหลายจ้านี่ ความแตกต่างคืออันนี้คือตัวเหนียวตัวหนาม แกะ สามารถแกะออกได้แล้วก็ปิดได้ อันนี้ก็คือรูดออกรูดเข้าตามหัวของเฮาเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะ สิรูดออกรูดเข้า ก็งามเลยค่ะพี่น้อง เนี่ย สวยงาม สวยงามค่ะ นี่ <laughs> ใบนี้ก็สวยงามเหมือนกันค่ะ สงสัยสิแม่นแม่ใส่ซะละมั้งนี่ บ่พากันใส่ สงสัยสิแม่นแม่ใส่ละค่ะ บ่พากันใส่กันเนาะ ใบละ 20 ปอนด์ <laughs> ซื้อมาให้เขา บัดนี้ก็จะเป็นเหรียญเนาะค่ะเนาะเหรียญนี่ก็ซื้อมาหลายอยู่เด้ค่ะบ่แม่นซื้อดอกเหรียญนี่มันสิ แบบว่าคันเฮาเข้าไปในสโมสรเนาะค่ะเนาะมันสิเป็นเหรียญที่แบบว่าเฮา หยอดเงินอันละปอนด์เนาะค่ะเนาะหยอดลงไปหรอกมันก็สิไหลออกมา เป็นที่ระลึกเนาะค่ะเนาะ เหรียญละปอนด์ค่ะสิมีแบบ มีหลายแบบอยู่ค่ะ มีตัวนี้ตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะค่ะเนาะสิมีหลายแบบ แต่ว่าก็ให้เพื่อน ไปหลายคนแล้วค่ะ เหรียญลิเวอร์พูลนะคะ อันละปอนด์ค่ะสามารถหยอดเหรียญลงไปปอนด์หนึ่งแล้วก็มันก็ตกลงมาอันหนึ่งค่ะ ปอนด์หนึ่งก็40 บาทค่ะเหรียญละ40 บาทนี่ แล้วก็สิมีไอ้นั่นไหมคะพี่น้อง ไอ้ เขาเพิ่นเอิ้นหยังเนี่ยปลอกแขนไหมค่ะเป็นแพ็คแพ็คหนึ่งสิมีประมาณห้าอันเนาะค่ะเนาะ เอามาแล้วก็ให้เพื่อนๆไปนะคะให้เพื่อนๆเป็นที่ระลึกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเห็นลูกชายเขาบ่ใส่ก็เลยให้เพื่อนๆไปบัดนั้นเรามักไม่ได้อยากให้แม่ซื้อแม่ซื้อมันเงินหลายบาทอยู่เลย อันนี้ก็ทีเด็ดของเรานะคะ ของแท้จากลิเวอร์พูลค่ะจากสนามลิเวอร์พูลเลยค่ะ ประเทศอังกฤษเนาะค่ะเนาะ ก็บ่คิดบ่ฝันหรอกค่ะว่าสิได้ไปลูกชายมักพ่อใหญ่ก็เลยพาไป อันนี้เสื้อ งามบ่ค่ะ เบอร์8ลูกชายมัก ก็เลยซื้อมาให้ เสื้อนี่ก็สิ ก็บ่รู้กันว่าเขาเบิ่งแบบใดเนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่เลือกให้ อันนี้59 ปอนด์ค่ะ ตีไป60 ปอนด์เนาะค่ะเนาะ เสื้อนี่60 ปอนด์ก็ประมาณ 2,400เนาะค่ะเนาะ60 ปอนด์ประมาณ 2,400แต่ว่า มี60 ปอนด์ 2,400แล้วก็ มีไอ้ตัวหนึ่งนะซื้อมาให้เพื่อนเนาะค่ะเนาะ ซื้อมาให้เพื่อน60 ปอนด์ด้วยกัน59 ปอนด์แหละค่ะแต่ว่าตีไป60 ปอนด์เลยเนาะ ซื้อมาให้เพื่อนตัวหนึ่งเพราะว่าเพื่อนสิซื้อของให้พ่อใหญ่เรื่อยเนาะค่ะพ่อใหญ่ก็เลยซื้อมาฝากตัวหนึ่ง60 ปอนด์แต่ว่า ปักชื่อให้พ่อใหญ่เปลี่ยนจากข้างหลังนะเป็นชื่อเพื่อนเนาะค่ะเป็นชื่อเพื่อนคนที่ พ่อใหญ่ซื้อมาฝากแล้วค่ะก็เลยเพิ่มค่าปักไปอีก20 ปอนด์ค่ะ ของเพื่อนนั้น ก็ราคา60 ปอนด์ด้วยกันล่ะค่ะ60 ปอนด์แต่ว่า บวกค่าปักชื่อเพื่อนโดยตรงเนาะค่ะเนาะข้างหลังนี่เปลี่ยนเป็นชื่อเพื่อนโดยตรงบวกค่าปักเสื้อนั้น20 ปอนด์ค่ะก็สิเป็นประมาณ 2,400 บวก 800 80 ปอนด์ก็เป็นประมาณเป็นเงินไทยก็ 3,200 ค่ะสำหรับเปลี่ยนสำหรับปักชื่อใหม่ตรงนี้เนาะค่ะด้านหลังเนาะค่ะเป็นชื่อเพื่อนโดยตรงเนาะค่ะเนาะอันนี้คือคันบ่ได้ปักมันก็สิ59ปอนด์หรือว่าตีง่ายเป็น60ปอนด์เนาะค่ะ60ปอนด์ 2,400 ค่ะคันคิดราคาปอนด์ละ40บาทบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะเป็น 2,400 แต่ว่าของเพื่อนนี่บวกค่าปักไปอีก20ปอนด์ ก็เป็น 3,200 ค่ะตัวหนึ่ง 3,200 ค่ะสำหรับ ปักชื่อข้างหลังต่างหากเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือมาจากสโมสรโดยตรงประเทศอังกฤษโดยตรงเนาะค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะค่ะเนาะมีโอกาสได้ไปมาดามบ้านนามีโอกาสได้ไปเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็ การที่ค่าตั๋วเข้าไปเนาะค่ะเนาะมีบัตรเข้าไป ประมาณคนละบ่แม่นประมาณหรอกค่ะคนละ20ปอนด์เนาะค่ะสำหรับลิเวอร์พูลเนาะค่ะเนาะ คนละ20ปอนด์แต่ว่าของแมนยูน่ะบ่แน่ใจคือกันค่ะว่าจักปอนด์อาจสิประมาณเดียวๆกันล่ะค่ะประมาณ20ปอนด์คือกันล่ะค่ะแมนยูเนาะค่ะเนาะอันนี้เว้าถึงลิเวอร์พูลแต่ว่าแมนยูน่ะบ่ได้ของฝากอิหยังมาเลยค่ะเพราะว่าลูกบอกว่าลูกบ่ได้อยู่ทีมนั้นว่าซั่น วันนี้ กับผู้ใดอยากเบิ่งคลิปเก่าๆตอนนั้นบ่ทันได้เฮ็ด YouTube ค่ะที่เฮ็ดไปนะถ้าผู้ใดอยากเบิ่งคลิปเก่าๆนั่นก็คือเข้าไปเบิ่งได้เนาะค่ะเนาะอยู่เริ่มต้นๆที่เฮ็ดคลิปนั่นล่ะค่ะแต่ว่ามันสิเป็นภาพนิ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเข้าไปในสโมสรเข้าไปติดขอบสนามลิเวอร์พูลเลยเนาะค่ะเนาะของแมนยูก็มีสำหรับแฟนแมนยูเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีโอกาสได้ไปอีกเนาะค่ะบ้านพ่อใหญ่บ่แน่คือกันนะคะเนาะอาจสิเอามาฝาก FC ก็ได้เนาะค่ะเนาะไผสิไปรู้จัก ถ้ามีโอกาสได้ไปอีกอันนี้มันติดโควิดซื่อๆค่ะก็เลยบ่ไปเสียดายค่ะตอนนั้นบ่ทันได้เฮ็ด YouTube เนาะค่ะเนาะเสียดายย้อนหลังคันซั้นแม่น ได้ทั้งทีมลิเวอร์พูลได้ทั้งทีมแมนยูเผลอๆอาจสิได้ของมาฝาก FC ก็ได้นะ อ่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังมาอวดหลายดอกค่ะ ก็มีตื่นเต้นค่ะผู้ใดอยากไปเบิ่งคลิปเก่าๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันเป็นภาพนิ่ง สำหรับ ไปเที่ยวลิเวอร์พูลเทื่อนึงครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วก็ไปแมนยูเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ก็ลองเข้าไปไล่เบิ่งคลิปท้ายๆคลิปหลังที่เริ่มต้นเฮ็ดใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะถ้ามีโอกาสไปอีกอาจสิซื้อมาฝาก FC ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เหรียญนะคะเหรียญ มาจากลิเวอร์พูลโดยตรงโอ้ยอยากให้ผู้ใดเป็นแฟนลิเวอร์พูลแฟนแมนยูเนาะค่ะเนาะอยากให้เข้าไปอยากให้ไปเที่ยวค่ะ ค่าเข้าไปใน สนามก็ประมาณ20ปอนด์ละค่ะต่อคนเนาะค่ะเนาะ20ปอนด์ต่อคน ก็ประมาณ800เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็มีของมาอวดมา มาให้แฟนหงส์เนาะแฟนลิเวอร์พูลให้ได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็บ่รู้จักหยังดอกค่ะเพราะว่าบ่ได้เป็นเนาะบ่ได้เป็นแฟน เบิ่งบอลบ่เป็นค่ะเป็นคนบ้านๆเบิ่งบอลบ่เป็นเป็นมาดามบ้าน <laughs> คนบ้านๆคลิปนี้ก็ ขอลาไปพอส่ำนี้เนาะค่ะเนาะฝาก กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนาเนี่ยเด้อค่ะเด้อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปถ้ามีโอกาสได้ไปอีกก็สิไปถ่ายคลิปหลายๆที่ ได้ไปเที่ยวมีโอกาสครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะได้ไปเที่ยวลงคลิปลงหยังให้เบิ่ง คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะค่ะเนาะเฮ้ยลืมใส่หมวกให้เบิ่ง ลืมใส่หมวกให้เบิ่ง งามบ่ แฟนลิเวอร์พูลนะคะ ใบนี้ใบได้งามก็กันค่ะพี่น้อง ใบได้งามก็กัน ใบไหนสวยคะ ใบได้สวยค่ะพี่น้องอ่ะ คลิปนี้กับพ่อจำนี่เนาะค่ะเนาะเจอกันคลิปใหม่นะคะเบิ่งดูพี่น้อง ซื้อมากับฮอตลูกไส้หน่อยเขาบ่ออกจากถุง <laughs> เจอกันคลิปใหม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ